สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามารีวิวของเล่นชิ้นใหม่นะคะ แกะกล่องเลย เป็นเจ้า duck เป็ดกับกับกาบของเรานะคะ นี่เป็นเป็ดที่หมุนตัวได้นะคะน้องๆ นี่มีช่องใส่ถ่าน เอ เอ สามก้อนเราใส่ไปแล้วนะคะ นี่มันทำอะไรได้บ้างเอ่ย อ้าว เฮ้ยโอ้ยโว้ย อ้าว อ้าว เย้ย โอ้ย เป็ด อ้าว ทำไมมันหมุนไม่ได้แล้ว โอ้ได้อยู่ นี่ไง เอาเดี๋ยวให้เพื่อนมาด้วยนะคะ พี่ซีบรามาลายนี่ไปด้วยกันเลย นี่โย แล้วก็จะมีพี่ elephant ช้าง เอาไปเลย โอ้พี่ม้าของเราไปแล้ว เป็ดของเราก็ตามพี่ม้าลายไปแล้วนะคะ อืม เย้พี่ม้ากลับบ้านแล้วเหรอ เดี๋ยวเราไปตามเป็ดของเรากลับบ้านกันดีกว่า เอาหมุนไปทางนั้น เอ้ย อ้าย นี่กลับบ้านกันเลย เฮ้ย ทุกคนดูดิมันวิ่งมาหากันแล้ว นี่ว้าว โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย